แหลมงอบทะเลงาม เลื่องลือนามอ่าวตาลคู่ งอบใบจากงามสวยหรู แดนประดู่ยุทธนาวี อำเภอแหลมงอบ ได้น้อมนำพระดำริในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริพัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To Be Number One มาดำเนินการอย่างเข้มแข็งจริงจังและต่อเนื่อง อำเภอแหลมงอบเป็นหนึ่งใน 7 อำเภอของจังหวัดตราด มีพื้นที่ 154 ตารางกิโลเมตร มี 4 ตำบล 27 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองท้องถิ่น 5 แห่ง มีประชากรทั้งหมด 19,176 คน แบ่งเป็นเพศชายจำนวน 9,437 คน เพศหญิงจำนวน 9,739 คน มีประชากรอายุ 6-24 ปี จำนวน 3,485 คน ชาวอำเภอแหลมงอบได้ดำเนินการโครงการ To Be Number One มาเป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการ To Be Number One อำเภอแหลมงอบ โดยมีวิสัยทัศน์คือ เยาวชนแหลมงอบมีความมั่นคง แข็งแรงเป็นคนดี มีสุข และสร้างสรรค์โดยไม่พึ่งยาเสพติด มีนโยบายหลักคือ เยาวชนอายุ 6-24 ปีทุกคนเป็นสมาชิก To Be Number One เพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ จัดให้มีชมรม To Be Number One ครบทุกประเภท รวมทั้งให้มีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานศึกษาและสถานประกอบการ นอกจากนี้ ผู้ป่วยยาเสพติดทุกคนต้องได้รับความช่วยเหลือ ดำเนินการโดยยึดหลัก 3 ก 3 ย กที่ 1 กกรรมการ มีการจัดตั้งคณะกรรมการจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการประชุมคณะกรรมการปีละ 4 ครั้ง โดยมีนายพีระเอี่ยมสุนทร นายอำเภอแหลมงอบ เป็นประธานกรรมการ และมีสาธารณสุขอำเภอแหลมงอบเป็นเลขานุการ เพื่อประชุมหาแนวทางการดำเนินงาน และวางแผนการแก้ไขปัญหายาเสพติด และมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอแหลมงอบ โดยมีการประชุมคณะกรรมการทุกเดือน เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และแนวทางแก้ไข กที่ 2 กกองทุน อำเภอแหลมงอบ มีการจัดตั้งโครงการโดยระดมทุน ด้วยการรับบริจาคและจำหน่ายเสื้อ To Be Number One ของอำเภอ และมีการกำหนดหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินกองทุน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิก To Be Number One ในอำเภอแหลมงอบ ซึ่งการเบิกจ่ายเงินจะใช้ 2 ใน 3 มีการจัดทำรายรับรายจ่ายเงินของกองทุน และนำไปชี้แจงในที่ประชุมทุกครั้ง และยังมีกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกองทุนหลักในการดำเนินโครงการ To Be Number One ของชมรม ในระดับหมู่บ้าน อำเภอแหลมงอบมีการบูรณาการงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆของชมรม ให้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง กที่ 3 กกิจกรรม สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ตามแผนงานโครงการภายใต้วิสัยทัศน์ เยาวชนแหลมงอบ มีความมั่นคงแข็งแรงเป็นคนดี มีสุข และสร้างสรรค์โดยไม่พึ่งยาเสพติด เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งจัดกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้เยาวชนตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้เยาวชนมีสังคมที่ดี ร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตที่ดีไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีการสร้างกระแสผ่านกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันสำคัญต่างๆ ได้แก่ วันยาเสพติดโลก วันงดสูบบุหรี่โลก วันเข้าพรรษา วันวาเลนไทน์ โดยเน้นในสถานศึกษา สถานประกอบการและในชุมชน ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนทั้งในสถานศึกษา ชุมชน และสถานประกอบการ สมัครเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One และมีการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นในโรงเรียนแหลมงอบวิทยาคม และสถานประกอบการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน โรงเพาะฟักลูกกุ้งอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ครบ 100% การดำเนินการตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น มีระบบคัดกรอง ค้นหากลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด ครอบคลุมทุกหน่วยงานในอำเภอ มีระบบส่งต่อโดยกลุ่มเสี่ยง ส่งเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กลุ่มเสพเข้าค่ายบำบัด กลุ่มยาเสพติด ส่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแบบสมัครใจ และบังคับบำบัด มีระบบติดตามช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพ ภายหลังการบำบัดจนครบ 1 ปี ตามมาตรฐาน ยุทธศาสตร์ที่ 3 สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้สมาชิกแกนนำจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาช่องทางการสื่อสาร และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับสมาชิกในอำเภอ ผ่านเสียงตามสาย เว็บไซต์ของหน่วยงาน โซเชียลเน็ตเวิร์ก ป้ายประชาสัมพันธ์อิเล็กทรอนิกส์ นิทรรศการ และมีการใส่เสื้อ To be number one สัญลักษณ์ของอำเภอแหลมงอบทุกวันพุธ ผลการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ 3 ย เป็นมาอย่างต่อเนื่อง อำเภอแหลมงอบ มีชมรม To be number one ทุกประเภท จำนวน 42 ชมรม มีจำนวนสมาชิก 19,489 คน มีเยาวชนจำนวน 6-24 ปี เป็นสมาชิกชมรมร้อยละ 96.01 ผลสำเร็จของการดำเนินงาน To Be Number One ในปีพุทธศักราช 2562 มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนชุมชนบ้านบางปิดล่าง และชมรม To Be Number One ในสถานประกอบการได้แก่ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน โรงเพาะฟักลูกกุ้งอำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด เข้าร่วมประกวดผลงานโครงการ To Be Number One ระดับภาค และระดับภาคตะวันออก ทั้งนี้ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ได้รับรางวัลประเภทสถานประกอบการดีเด่น และเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอแหลมงอบ ที่ได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นมาถึง 5 ปีซ้อน จากการดำเนินงานโครงการ To Be Number One อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ส่งผลให้เยาวชนอำเภอแหลมงอบ มุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ดังพระดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ความว่า การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทย ไม่สามารถดำเนินงานให้สำเร็จได้ด้วยการทำงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่ทุกองค์กร ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน และการรวมตัวกันของผู้ที่มีความตั้งใจ ที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้เกิดพลังในการร่วมกันป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็ง
To be number one.